เราขอต้อนรับเกมคู่ที่สามครับ ต้องขอต้อนรับทั้งสองทีมครับทั้ง Black Eagle ครับแล้วก็ขะแมร์ เอฟ ซี ครับ เกมคู่นี้น่าจะมันครับเพราะว่าอันดับเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกันเลยครับตอนนี้ Black Eagle ฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยตอนนี้ออกทะเลไปแล้วครับ เดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้จะกลับฝั่งได้หรือเปล่า Black Eagle และได้ข่าวว่า ผู้เล่นหลายๆทีมในเออผู้เล่นหลายคนในทีมเนี่ยอกหักกันด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้วันนี้จะเปลี่ยนความ ช้ำใจจะทำประตูได้หรือเปล่า โดยเฉพาะช่วงหลังเนี่ยปุ้ยครับทำประตูไม่ได้เลยครับ ยิงออกเป็นว่าเล่นครับ การมาเจอกับขะแมร์ เอฟ ซี ครับวันนี้ผู้เล่นชุดใหญ่เลยครับ กองหลังเป็นพี่อ่านครับตรงกลางเป็นกัสครับ มิดฟิลด์ครับวันนี้ใช้เป็นกัสครับ กองหน้ายังเป็นพี่ก๊อฟครับกองหลังวิงแบ็กซ้ายขวาเนี่ยเป็นพี่โกยกับคุณออกครับ แล้วเปิดฉลับลูกนี้ วันนี้ผู้รักษาประตูของขะแมร์ก็ยังคงใช้เป็นก๊อฟครับ เกมที่แล้วเนี่ยเจอกับทางด้านรีเทิร์นครับ น่าทำ ผลงานได้ดีเหลือเกินครับสำหรับผู้รักษาประตูจ๊อก ปุย หลบเข้าในลูกนี้ให้มาต้อมแต่งลูกนี้ไหลมายิงโอ้โหไม่ได้ครับแล้วโดนแซะจากด้านหลังด้วยครับแต่ว่ากรรมการเนี่ยไม่ว่าอะไรครับจังหวะที่ยิงบอลออกไปแล้วครับ โอ้โหเนี่ย วันนี้เนี่ยก็ประกาศไว้ก่อนเกมว่าต้องยิงให้ได้ครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะได้หรือเปล่า เริ่มเกมมาเนี่ย โอ้เป็น Black Eagle ที่เปิดหน้าเข้าใส่ครับ มด ให้บอลมาฉลับนิดนึงแล้วจังหวะนี้ก็ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ Black Eagle ทุ่มไกลมาวันนี้กองหน้าได้เบลกลับมาครับ ผู้เปิดยัดมาก็ยังเข้าซองของผู้รักษาประตูครับพุ่งเร็วเลยครับต้อมเก็บบอลลงสวยครับมีเพื่อนเติมทางซ้ายแต่ว่า โดนลุมสามคนเนี่ยแย่งบอลจากเท้าไปเลยครับ กัด ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับพี่อั๋น เปลี่ยนแกนมาทางซ้ายบ้างครับโกยดูว่าขะแมร์พยายามจะ ถ่ายบอลหาช่องเจาะ Black Eagle อยู่ครับชุดดำเนี่ยยืนกันเต็มเลยครับคุมโซนกันได้ดีครับจังหวะนี้เราแย่งบอลกลับมาได้ครับ
เป่าเทียนกลางทะเล วันนี้พี่มาไม่ทัน
ฟาวริมเส้นข้างสนามกับสไลด์อ่ะ แล้วก็สไลด์อ่ะ
นี่ขึ้นเหนือเนี่ย แต่ให้อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม อ๋อ ว่าจะติดเอาไว้ตรงนี้เลย นี่ก็
เลย
ใช่ไหม
ไม่ยอมเอา
ทีมที่เลย
ขึ้นแล้ว
โหเขาบอกให้เราลงไปเอาตังค์หน่อยแดนเจอร์
อากาศอยู่อะไรครับผม
เบอร์สิบแปดยิง
น่าเสียดายมาไม่ทันแต่ไม่แพ้หรอกใช่ไหมโบ
ถูกครับ แล้วแล้วเอาพี่คนชื่อวุฒิลงมาเป็นโกอ่ะกินเดวิลอ่ะ
มีอะไร
พี่พี่ติ เฮ้ยประตูไม่ได้
เออ
ก็เลยลงไป ก็ถูกแล้วก็ไม่ได้ก็ใช้สิทธิ์ตามปกติเพราะว่าเพราะว่ามันก็จริงๆมันกด
เพราะมันเป็นคนขอมันขอว่าไม่ให้พี่ดูด้วยเลย
ใช่ไม่แต่ว่ามันมันถ้าตามสิทธิ์ใช่ไหมเราก็ใช้สิทธิ์ก็ปกติก็โอเคก็ต้องตามนั้น
อือฮึ
ก็เดินทำหน้าเซ็งๆแต่ไม่เกี่ยวหรอก เกี่ยว โกก็ต้องตามขอตัว
ใช่
หน้าตา
นี่ก็ไปผูกมันมันบัญชีดูให้พี่ไปส่งเก้าคนให้มันที่นู่นเลย ที่ไปเตะ พี่เดี๋ยวให้คุณมัดมาส่ง คนที่วิ่งลงจาก ได้ใช่ไหมโอเคแล้วอะไรนี้จะ
อ่ากัสอยู่ที่สิบสาม กัสอยู่ที่สิบสาม
นี่ล่าสุดเลย
นี่ล่าสุดเลย ยังไม่รวมแบบนี้นะ
ไม่ได้บ๊วย
อยู่ที่สิบสามมีเบกกี้ขับ ลองมาแป้นแล้วพี่ด้วยนะ คิงเดวิล
เออ
คิงเดวิลวันนี้แพ้อีก
อากาศอากาศอยู่เอ้ยอินเดวิล
อ่า
อินเดวิลสิบสี่
คิงเดวิลสิบสี่โอ้ยถ้าอย่างนี้แซงอากัสขึ้นมาเพราะว่าเจอกันเอง
อืม น่าจะสลับกัน
ใช่น่าจะสลับ ไอ้หลังๆเนี่ยมันแต้มจะเท่าๆกันหมดแหละนะ
อืม
แต่ว่า เอ่อ บางทีมเขาก็ยังยังผมยังไม่ได้ไม่ได้ตัดตัดคะแนนที่ว่าเจอกับเก็บกัน
อืม อืมอืม
แต่ยังไม่ได้ตัด
โอ้
นำแล้ว Black Eagle
อ๋อ
โอ้โหแล้วตอนนี้ครับเป็นทางด้าน Black Eagle ที่นำขแมร์หนึ่งต่อศูนย์ครับ จากประตูของบอยครับก่อนหน้านี้ครับ โอ้ Black Eagle ถือว่าวันนี้เริ่มต้นเกมได้ค่อนข้างดีครับ เป็นทางด้านขแมร์ที่ตอนนี้ต้องหันมาเน้นเกมรุกมากขึ้นแล้ว
ลังหนุ่มโสดอ่ะ
แล้วหลบสวยครับจังหวะนี้ ออกคายบอลมาซ้ายกัด ให้ตามช่องแม่ทำบอลหลุดออกข้างตัวเองครับ ไอ้ยาวขึ้นหน้ามาเลยครับเป้าหมายอยู่ที่เบลและเก็บบอลลงสวยครับพี่มด ใส่เข้าขวาจังหวะนี้ยังยิงไม่ได้ครับโดนประกบติดเลยครับลุมสามคนแล้วโอ้โหดูครับยังเอาตัวรอดไปได้ครับ แค่จังหวะนี้แล้วก็ยังไม่ กรรมการ ให้เป็นลูกทุ่มกับทางด้าน Black Eagle ครับ โอ้แม่จังหวะนี้โดนโดนแบบไม่น่าโดนครับ ใบเหลืองครับ แค่จังหวะไปประท้วงผู้ตัดสินครับนี่ครับ ต้องระมัดระวังครับจังหวะนี้ถือว่าโดนใบเหลืองแบบไม่น่าโดนเลยครับ ยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้ ยังเก็บบอลได้ทางซ้ายครับแต่จะให้ทะลุช่องลูกนี้ไม่ถึงครับ แต่คงยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ขแม พี่ก๊อฟย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ กัด ให้มา ก๊อฟลองสองไกลก็ยังไม่ผ่านนะยังช่วยกันเตะทิ้งออกไปได้ครับ Black Eagle Black Eagle เนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยไม่ดีเลยครับโดยเฉพาะสามเกมหลังสุดเนี่ยไม่พบกับคำว่าชนะเลยครับแพ้ไปถึงสองครับเสมอหนึ่งครับ เกมนี้ขึ้นนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็จริงครับแต่ต้อง พยายามรักษาสกอร์ ถ้าไม่ได้เพิ่มก็ต้องไม่เสียไว้ก่อนครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้มันน่าจะเป็นประตูที่ ตีเสมอของขแมร์แต่ว่า โอ้ทำกันไม่ได้ครับโอ้โหดูครับเกือบจะได้ครับใกล้เคียงเหลือเกินครับ ตอนนี้เอาพี่อ่านขึ้นมาเล่นเป็นกองหน้าแล้วส่งออกไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ โอ้หลังบ้านเนี่ยค่อนข้างจะเปิดเนี่ย ถือว่าเปิดหน้าแรกแล้วสำหรับขแมร์ จริงๆเนี่ยตามอยู่แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับถ้าเกิดไปเปิดหน้าแรกแล้วทำไม่ได้เนี่ย แล้วถ้าเกิดมาโดนประตูที่สองเนี่ยถือว่าอันตรายเลยครับ โอ้แล้วล็อกเข้าซ้ายลูกนี้พยายามจะส่งให้พี่โกยครับ ไม่รู้ว่านี่ครับจังหวะนี้เสียเป็นลูกทุ่มให้กับคาแมร์ กัดทุ่มเร็วเลยจังหวะนี้ กัดโอ้โหแล้วจังหวะที่จะจ่ายพี่อ่านยังเติมขึ้นไม่ทันครับ ส่วนผลงานของขะแมร์เนี่ยต้องบอกว่าสามเกมหลังก็ ไม่พบกับคำว่าชนะเหมือนกันครับ โอ้โหแล้วตัดกลับมาเนี่ยเป็นต้อมครับจังหวะนี้ยิงไกลครับ โอ้แตะหลบไปได้หนึ่งคนแล้วใส่เลยจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหจ๊อบเอาไม่อยู่จริงๆครับประตูนี้ หนีห่างไปสองประตูต่อศูนย์แล้วครับสำหรับ Black Eagle ครับ แค่วันนี้ถือว่าตั้งใจเหลือเกินครับที่จะเก็บสามคะแนนครับแล้วตอนนี้ก็ถือว่า ก็ได้เปรียบค่อนข้างเยอะแล้วครับนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับแต่ว่าเวลาก็ยังบอกว่ายังเหลืออีก โอ้มหาศาลครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่แน่ไม่นอนครับ สองประตูเนี่ยไม่ใช่ว่าจะชนะได้ครับ แต่ก็มีโอกาสมากกว่าครับแต่แล้วหลบออกมาทางขวา ออกเปลี่ยนแกนไม่ถึงครับทางซ้าย บางจังหวะนี้ก็ทำออกไปเองครับเบล ยังได้เป็นลูกทุ่มทางฝั่งซ้ายครับ พูดจับบอลแรกไม่ดีครับขะแมร์ ตีสาดขึ้นมาลูกนี้ไม่ผ่านครับกัด แต่โดนดักได้ครับบอยแต่มาโดนซ้อนสองคนครับเอาบอลกลับมาได้พี่โกย เบล โอ้โหดูว่าจ่ายบอลไม่แม่นกันเองครับ Black Eagle แล้วจ่ายนอกขามาจังหวะนี้ แบงค์ให้มากัดยิงลูกนี้ก็โอ้โหเนี่ยไม่ได้เซฟนะครับต้องบอกว่ายิงไปชนหน้าอกของผู้รักษาประตูเองครับ น่าถือว่ายังยืนตำแหน่งได้ค่อนข้างดีครับผู้รักษาประตูของ Black Eagle ครับ ท็อป แต่กลับมาตอนนี้ กองหลังเนี่ยยังดันขึ้นมาแล้วครับท็อปลงสองแล้วโอ้โหจังหวะนี้เรียบร้อยครับ ได้ประตูตีไข่แตกครับ
บอก
ตอนนี้เนี่ยตีไข่แตกได้แล้วครับสำหรับขะแมร์ต้องการอีกหนึ่งประตูเพื่อจะกลับสู่เกมครับ ในครึ่งเวลาแรกเหลืออีกห้านาทีครับโอ้เวลายังเหลืออีกเยอะเลยครับ เติมยาวมาลูกนี้ก็ออกข้างไปเองครับขะแมร์ Black Eagle นำอยู่สองประตูแต่ว่าเกมเนี่ยจะไปเหนื่อยไม่ได้ครับ ถ้าเกมเหนื่อยๆลงไปเนี่ยอาจจะเสร็จทางด้านขะแมร์เพราะว่าตอนนี้ตีไข่แตกมาแล้วดูเหมือนความมั่นใจแล้วก็ โมเมนตัมน่าจะเทมาทางพวกเขาบ้างแล้วครับ ออกกระดกมากัดจังหวะนี้ จับบอลแล้วก็โดนลุมกินโต๊ะแย่งบอลกลับมาได้ครับบอย หลบเข้าขวาแล้วจิ้มผ่านมาทางขวาเบล ยิงฉีกมาลูกนี้ก็ดูเหมือนจะช้าเกินไปครับแบงค์ ให้บอลทะลุช่องไม่ผ่านครับจังหวะนี้แค่เราผ่านไปในหลุดเดี่ยวเลยครับ ติ ไหลออกมาทางซ้ายปุ้ยจับบอลแล้วหนึ่งต่อหนึ่ง กรรมการเนี่ยก็เป่าให้เป็นลูกเตะมุมครับแต่ว่า โอ้มีผู้เล่นของขะแมร์เป็นผู้รักษาประตูครับจ๊อบ นอนกองอยู่กับพื้นครับเอาน้ำให้ได้ข้างสนามครับขะแมร์ โอ้แล้ว ตำแหน่งเนี่ยต้องบอกว่า แค่ตัวเปลี่ยนเนี่ยก็ มีไม่เยอะด้วยครับสำหรับขะแมร์ จริงๆเนี่ย เป็นประตูได้ทุกคนครับแต่ว่าถามว่าเป็นดีหรือเปล่า ต้องบอกว่า อาจจะ พอใช้ได้ครับแต่ว่า ดูเหมือนตอนนี้คนที่เป็นดีที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นจ๊อบครับ
สนาม สนามในเหรอ โอ้สนามก็เล็กนะ ไอสนามบาสพี่ ว่ามันก็ยังไม่ใหญ่ นี่ก็ได้พี่แอมต้องบอกงี้ต้องบอกงี้พี่ต้องบอกว่า
เล่นสั้นเลยครับ Black Eagle ต้องหยอดมาเสาไกลแล้วดูว่าจังหวะนี้พี่ก๊อฟยังตัดสินใจเตะทิ้งออกข้างไปครับยอมเสียเป็นลูกทุ่มให้กับ Black Eagle ครับบอย อุ้ย
ไปทาง
ให้มาแม่จับช้าไปนิดนึงเกือบจะเสียบอลครับโกยมงขึ้นมาทางซ้ายตีตัดสินใจเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับแม่เล่นปลอดภัยไว้ก่อนครับ
ตรงเงี้ย
แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวด้านข้างสนามครับ
มันจะขึ้นสะพาน
ถอดเบลออกแล้วครับ เตะทิ้งออกมาพี่อั๋นสวนตูมเดียวเลยครับบอลไม่ตรงกรอบครับ บอลออกหลังได้ลูกตั้งเตะขึ้นมาตอนนี้เหลืออีกนาทีเศษๆครับในครึ่งเวลาแรกครับ เปิดยาวมาบอยเก็บบอลลงลูกนี้ดูครับโดนโกยตามติดเลยครับ ต้อมจับบอลแม่ลูกนี้หมุนสวยแล้วไหลมาทางซ้ายยิงโอ้โหนี่ครับ เป็นพี่ตั๊กครับ โอ้โหลงมาแทนเบลครับแล้วจังหวะนี้สัมผัสบอลครั้งแรกของเกมครับ ถ้าใครได้ดูสเปนจริงกับอิตาลีคล้ายๆมาต้าครับ ลงมาสัมผัสบอลแรกของเกมแล้วก็ได้ประตูไปเลยครับ ได้จังหวะที่กองหลังของขแมร์เนี่ยไปพลาดเสียบอลครับ แล้วต้องชมต้อมด้วยครับ ต้องบอกว่าหมุนหลอกลูกเมื่อสักครู่เนี่ยทำได้ดีเหลือเกินครับแล้วไหลมาซ้ายเนี่ยยิงไปเสียสามเหลี่ยมเลยครับ โอ้มาเสียประตูในนาทีสุดท้ายครับสำหรับขแมร์ พี่อ่านทำท่าจะโยนไกลเล่นสั้นครับกัด ให้ทะลุช่องลูกนี้ไม่ผ่านครับแม่ยังไปเก็บบอลมาได้ครับบอย กระโดดขึ้นมาแล้วเตะทิ้งออกมายังเป็นกัดครับเก็บได้ก๊อฟ กัดเรายิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหไม่ตรงผู้รักษาประตูครับ แม่จังหวะผวาไปติดมุมจังหวะนี้ยังไม่พลาดครับทำได้ดีครับแล้วยังได้เป็นลูกเตะมุมครับคาแมร์เอาครับกดดันต่อ เล่นสั้นครับกัดยิงยัดไม่ผ่านครับแล้วก็บอลกระเด้งออกข้างยังได้เป็นลูกทุ่มครับ กัด ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่พี่อันมองไกลแล้วจังหวะนี้เล่นกันสองคนครับตีเป็นแกนออกมาซ้ายสวยครับเอาครับโอ้โหแล้วตัวจังหวะนี้ไปใช้มือหรือเปล่า บอลโดนหัวไหล่ครับแล้วก็ออกข้างไปครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มของ Black Eagle ครับย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ตี ไปทิ้งยาวขึ้นมาเลยครับ อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายครับ ก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บครับ ตอนนี้ Black Eagle เปลี่ยนโค้ชลงมาอีกคนหนึ่งครับ แบงค์ จังหวะนี้แตะไปเข้าทางติครับ บอย โอ้ยแล้วกรรมการก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขัน